สวัสดีนะครับผม เดี๋ยวมาดูเครื่องเจ้าโลกหน่อยนะครับวันนี้อ่าพี่เขาบอกว่ามันหมุนมันหมุนฝืดนะครับหมุนฝืดแล้วก็ตอนนี้น็อกไปแล้วนะครับน็อกไปแล้วคำว่าหมุนฝืดมันอาจจะแบบมันหนืดจนหมุนไม่ไหวอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เขาลองดูนะครับว่ามันเป็นอะไรนะครับ อันนี้เป็นอ่า ที เอฟ แปดห้า นะครับ แปดห้า แอล เอ็ม นะครับ แอล เอ็ม มือหมุนกลางนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ไม่มี วาย เอ็ม นะครับรุ่นแปดห้านะครับเพราะว่า วาย เอ็ม มาหมายถึงว่ามือหมุนหน้านะครับ แอล เอ็ม ก็มือก็มือหมุนกลางนี่ สังเกตได้ง่ายนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า ถ้าเจอลักษณะนี้นะครับ ให้อันดับแรกนี่ให้ตรวจสอบอันดับแรกเลย นะครับให้หมุนโมเลดูก่อนนะครับมันฝืดเพราะอะไรนะครับ ช่างลองนี่มันฝืดเพราะอะไร หนืดไหม อ่านี่นะครับ <coughs> ดูพัดลม นั่น นี่นะครับเรียกตกมาตาย <laughs> นี่นะครับ
ต้องถามช่างเต้อะ
ผม ผมเจอมาแล้วนะครับนี่รื้อทั้งเครื่องนะครับที่ไหนได้ลูกปืนแตกโอ้โห นี่นะครับ แล้วก็พอดีเขาบอกว่ามันเยิ้มด้วยถังน้ำมันก็รั่วก็แตกด้วยนะครับเดี๋ยวก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับถังน้ำมันนะครับก็มาได้ก็ฟิตใหม่หมดนะครับ อันนี้ก็พัดลมเดี๋ยวต้องเปลี่ยนลูกปืนนะครับ นี่ เช็คง่ายๆเลยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตอีกแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวขอลื้อเลยนะครับผมไม่ติดได้ฟังแล้วนะครับ อ่ะนะครับ <coughs> ตอนนี้ถอดถังมาแล้วถังแตกนะครับแล้วก็ลูกปูลูกปืนนี่เปลี่ยนใหม่โละเลยนะครับนี่ แล้วก็อันนี้อะไรชุด แท้นะครับ ร้อยสิบห้าเอ้ยแปดห้า แอล เอ็ม นะครับ อ่ะโอเคขออนุญาตอีกแป๊บนึงนะครับผม เป็นไงช่าง
เปลี่ยนลูกปืน
เป็นลูกปืนแล้วใช่ไหมปืนเป็นอะไร
ปืนแตก
อ๋อมันแตกหลุดเลยเหรอ
ไปไหนเลยวะ
อ๋อ
มันไม่หมุนเลย
อ่าโอเค ก็ อันนี้เดี๋ยว ลูกสูบใส่ไปยัง ใส่เรียบร้อยนะครับนี่นะครับลูกสูบนะครับจะเป็นรูปแบบนี้นะครับรูปเจ้าโลกนะครับนี่ มันจะไม่ใช่หัวเรียบนะครับหัวเรียบนี่เป็นจะเป็นเจ้าพลังนะครับ อ่าอันนี้ชุดฝาดิ โอ้ฝาพอได้นะครับเนี่ย นี่วาล์วใหม่วาล์วเก่าเนี่ย
ล้อใหม่
วาล์วเดิมไปแหละ
มัน มันบางอะไรไง
อ๋อ นะนานจัด <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บนึงนะครับผม อ่ะนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่อง ยันมานะครับอ่า นี่รู้สึกว่าเสียงเฟืองนี่จะเงียบมากนะครับ เอ จ้างโอลิงตูดหัวฉีดมันรั่วแล้วเราเปลี่ยนนะเนี่ย น้อยน้อย มันมีโอลิงตูดหัวฉีดด้วยมันรั่ว มันย้อย นี่นะครับ ไอเนี้ยข้างในเนี่ยมันจะมี O-ring อยู่นะครับ อันเนี้ย O-ring มันจะเป็น O-ring จำเพาะของมันเลยนะครับ บางทีเอาเอาตัวอื่นมาเทียบเนี่ยมันจะหนา มันจะใส่ไม่ค่อยได้นะครับ อ่า มันก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับตัวนี้นะครับ อ่า O-ring หนึ่งตัวนะครับ ก็อย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ แม่ เฟืองนี่ถือว่าเงียบมากใช้ได้นะครับอย่างเฟืองนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ ฮะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ